วันนี้มี่จะบอกว่านี่เลยมี่จะให้ดูเพื่อนๆดูว่านี่ต้นกล้าที่มี่ได้เพาะพันธุ์ไว้ตอนนี้หูคือมี่ดีใจมากว่า ปีนี้มันขึ้นค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ไม่ตายเหมือนปีที่ผ่านมา ฮัลโหลสพังวิดีโอ แซงเดนเดแมงจัววงกอบแกบวด
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนวันนี้มาพบกับมี่ในช่อง Emmy's Life in Canada กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตรงกับวันหยุดของมี่นะคะ ช่วงหลังมามี่ก็จะลงคลิปอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็จะเป็นวันหยุดเนาะแต่หลังเลิกงานมาบางทีเนาะมี่ก็จะไปทำหลังบ้านกับสามี เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆหลังเลิกงานมาบางทีมัน สิบเอ็ด ดีกรีอะไรแบบนี้เนาะแดดแรงๆแล้วจะบอกว่าช่วงนี้นะหิมะละลายเกือบหมดแล้วนะ ก็หลังบ้านมี่กับสามีก็ช่วยกันทุบเนาะทุบหิมะให้มันละลายเนาะแล้วก็จะเหลือช่วงหน้าบ้านนิดหน่อยที่ยังเหลืออยู่นะคะ อากาศดีมากเลยมี่ก็จะเก็บคลิปเอามารวบรวมแล้วลงคลิปทีเดียวเลยเนาะส่วนวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นวันหยุดมามี่ตื่นเช้าขึ้นมาเนาะก็ไม่มีลูกไม่มีสามีเขาไปโรงเรียนสามีไปทำงานแล้วเนาะมี่ก็เตรียมตัวตามรายการที่มี่จดเอาไว้เลยเพราะว่าหนึ่งวันเนี่ยมี่จะบอกเลยนะมันสั้นมากๆในวันทำงานของมี่นี่คือวันหยุดของเรานี่แหละแต่เราทำงานแทบทั้งวันเพราะว่ามี่ไม่อยากจะเอาเวลาช่วงที่ มีช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่อยากจะเอาไปแบบ เฮ้ยช่วงสามีอยู่เงี้ยมัวมานั่งทำคลิปหรือว่าทำนู่นทำนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากจะอยู่กับครอบครัวด้วยเนาะก็วันนี้จะเร่งเลยว่าช่วงเช้ามาจะทำอะไรเนาะแล้วก็อย่างที่ตื่นมาวันนี้มี่จะบอกว่านี่เลยมี่จะให้ดูเพื่อนๆดูว่านี่ต้นกล้าที่มี่ได้เพาะพันธุ์ไว้ตอนนี้หู คือมี่ดีใจมากว่า ปีนี้มันขึ้นค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ไม่ตายเหมือนปีที่ผ่านมาเอ่อถ้าใครรู้ได้ดูคลิปวิดีโอหมายถึงว่าได้ดูปีที่ผ่านๆมาอย่างที่บอกว่ามี่อ่ะไม่ไม่ค่อยมีความรู้เนาะเรื่องเกี่ยวกับปลูกผักสักเท่าไหร่เราก็ประโคมประโคมแบบลงลงลงบางอันอย่างที่บอกว่าผักอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเพาะพันธุ์มี่ก็มาเพาะไงพอทีเนี้ยมันขึ้นมันเยอะมากปีที่ผ่านๆมานี่คือ ลามเต็มไปหมดเลย ปีนี้มี่ตัดสินใจเอาผักที่ว่ามันขึ้นยากๆอ่ะเพาะพันธุ์แล้วก็เอาพวกที่แบบว่าเฮ้ยมันขึ้นง่ายๆอ่ะอย่างที่มีหลายๆคนแนะนำมาว่าเฮ้ยพี่มี่แบบนี้มันแค่โรยมันก็ขึ้นแล้วนะอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ไงก็เพาะพันธุ์คือเต็มไปหมดเลย ปีนี้ตัดสินใจลงแบบนี้ทีละน้อยเนาะแล้วก็พอมันขึ้นตอนเนี้ยคือแบบเป็นพริกเป็นอะไรที่มันแบบมันขึ้นยากๆอ่ะตอนนี้มันขึ้นเนาะแล้วก็นี่ก็จะปลูกผักที่มี่กินเป็นนะเพราะบางคนที่มี่เห็นเนี่ยผักเยอะมากๆมี่เนี่ยเป็นคนที่กินผักได้น้อยมากๆเลยดังนั้นก็จะปลูกผักที่ตัวเองกินเป็นดังนั้นนะคะวันนี้นี่เลยอันนี้เป็นเป็นกะเพรานะโหระพาอะไรพวกอย่างเงี้ยที่มี่กินเป็นเนาะเนี่ยคือแบบขึ้นเยอะมากแล้วก็วันนี้อากาศดีนี่แดดเริ่มส่องเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มี่ก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกด้วยเนาะเพราะว่าข้างนอกที่บอกนะหมายถึงหลังบ้านมี่นะเพราะว่า อ่าวันนี้นะคะอ่ารอบที่ผ่านมามี่ไปทำแปลงผักหน้าบ้านที่อยู่ข้างๆบ้านเนาะคือเราก็โกยหิมะออกมาตอนนี้มันละลายหมดแล้วก็ดินเริ่มเริ่มมีเริ่มออกไปพรวนบ้างแล้วนะเพราะว่าหิมะไม่มีแล้วนะคะแต่ที่สำคัญจะพาไปดูแปลงหลังบ้านที่ว่าเราทำกันไว้ปีที่ผ่านมาเนาะที่ว่าจ้างคนมาทำกระบะให้อ่ะตอนนี้มี่จะบอกว่ามันไม่มีหิมะไงมี่ก็จะไปจัดการแปลงผักด้านหลังเตรียมดินไว้ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็คือเตรียมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็ยังไม่สามารถเอาออกไปได้หรอกแต่เราเตรียมเอาไว้ก่อนเนาะแล้วก็มี่ก็คิดว่าเดี๋ยวปีนี้เราก็จะจัด พื้นที่ทำทำหลังบ้านน่ะเพราะสามีบอกว่าปีนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำบ้านกันน่ะอย่างที่บอกเออบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามคลิปปีที่ผ่านๆมาเนาะปีนี้นะคะก็คือมี่เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานดังนั้นบ้านหลังนี้เรารื้อทำไงพอแม้กระทั่งแม้กระทั่งพื้นน่ะเราก็ยังรื้อเราซื้อบ้านหลังเก่ามาแล้วเรารื้อทำใหม่ไม่ว่าจะเป็นพื้นเป็นครัวเป็นทุกอย่างอ่ะเรารื้อทำหมดหลังบ้านเนี่ย สามีมี่เอาทิ้งหมดเลยดังนั้นเราก็จะค่อยๆทำแล้วเวลาทำเนี่ยเราทำได้เฉพาะหน้าร้อนหน้าหนาวมันทำไม่ได้คือหน้าหนาวมันยาวด้วยไงหิมะมันตกแล้วก็อากาศมันเย็นแล้วมันทำไม่ได้หน้าร้อนมันสั้นประมาณสี่เดือน สามสี่ เดือนพอเข้าเดือนที่สี่อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเริ่มแบบหนาวแล้วอะเออดังนั้นก็ไม่สามารถทำได้อะไรอย่างงี้เนาะก็ปีนี้เดี๋ยวเราจะออกไปทำหลังบ้านกันด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนเลยละกันเนาะว่าหลังบ้านตอนนี้เป็นยังไงสภาพเป็นยังไงบ้างเนาะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่มี่จะพาเพื่อนๆออกมาดูหลังบ้านแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมหิมะละลายเกือบหมดแล้วนะ นี่คือสภาพนะคะหลังจากปีที่ผ่านมานี่ก็จะเห็นนะนะคะ ว่ามีบางต้นที่มันยังอยู่นะ ซึ่งมี่เห็นแล้วมี่เซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะว่ามี่ไม่ค่อยได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้าสักเท่าไหร่เนาะมี่เห็นบางต้นเช่นสตรอเบอรี่เนี่ยมันยังอยู่ แล้วมันมีต้นหอมด้วยอ่ะต้นหอมที่มันยังแบบเฮ้ยเหมือนมันขึ้นช่อขึ้นมาใหม่ ๆ ด้วยเนาะกำลังตัดออกเนี่ยนะคะ ทั้งแถบเลยเนี่ยคือสะระแหน่นะ เพื่อนมี่บอกว่ามันจะขึ้นเองทุกปี แล้วปีที่ผ่านมามี่จะบอกว่ามันลามแบบลามมาครึ่งนึงอะ่ะมี่ก็ตั้งใจว่าปีนี้มี่จะให้สามีเอาไม้มากั้นให้เฉพาะสะระแหน่เลย ซึ่งสะระแหน่เนี่ยเป็นผักที่เรากินตัวมี่กินเป็นด้วย ดังนั้นมี่จะเก็บเอาไว้ทั้งแถบเลยนะ สังเกตนะคะว่าต้นสะระแหน่ช่อเล็กๆมันได้เกิดขึ้นใหม่แล้วด้วย ซึ่งมี่ก็แอบดีใจเพราะตัวมี่แอบไม่เชื่อเพื่อนว่าเฮ้ยมันขึ้นเองทุกปีหรือเปล่าวะ แต่ตอนนี้เราเห็นละ จะบอกว่าตั้งแถบฝั่งนี้นะมี่เห็นแครอทเห็นอะไรที่มันเป็นหัวไชเท้า ซึ่งมันอยู่ในดินอ่ะมันก็ตายหมดแล้วมี่ก็เลยเลาะเลาะเลาะออกเนาะ ทีนี้ไปหยิบเอาเสียม อันนี้เรียกเสียมหรือเรียกอะไรนะ มี่ก็เอามาพรวนพรวนพรวนตั้งใจว่าจะพรวนดินในวันนี้เนาะ สุดท้ายแล้วก็พยายามที่จะเคาะเออมานั่งแซะจริงๆแล้วอะข้างในมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ยังหิมะคือยังแบบหนาอยู่เลยอะก็ทำได้เท่าที่ทำเนาะ ดูฝั่งทางนี้กันบ้างเนาะ ทางนี้มี่บอกเลยว่าดินอะค่อนข้างจะดีขึ้นมาก เพราะว่าแดดมันลงตรงนี้พอดีนะคะ ก็ถือว่าแบบดินไม่ได้เย็นไม่ได้เป็นน้ำแข็งทางฝั่งเหมือนทางฝั่งด้านนู้นเนาะฝั่งนี้พอโดนแดดมากๆเนาะมี่ถือว่ามี่ใช้มือพรวนดินได้เลยอะเพราะว่าถือว่าดินมันร่วนมากๆเลยเนาะ ก็จะบอกว่าตอนนี้กระถางสองฝั่งอันด้านนี้นะมี่พร้อมมากๆเลยที่จะเอาต้นกล้าลงแต่อากาศยังไม่พร้อมอะนะคะ นี่ก็คือสภาพหลังจากที่มี่ทำเสร็จแล้วนะเอามี่ลืมบอกไปอะนะคะว่าวันนี้จะมีสินค้านำเข้าที่มี่สั่งจาก ดี เอช แอล เข้ามาส่งวันนี้พอดีเลย มี่ก็บอกคุณลุงว่าเนี่ยมี่ขอถ่ายคลิปวิดีโอนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขาจะเช็คว่าสินค้าเวลามาถึงเนี่ยถ้ากล่องมันแตกมันฉีกมันบุบคือหมายถึงว่ามีการแบบกันมีกระแทกมาอะไรแบบนี้เขาจะได้เคลมได้เนาะแล้วก็บางทีของของมี่มันเป็นของที่มันเป็นกระเบื้องเป็นอะไรมันแตกมันสูญหายหรือมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้เช็คจากตรงนี้เนาะคุณลุงพอรู้ว่ามี่ถ่ายคลิปเนาะเขาก็เต้นโชว์มี่ซะอย่างนั้นน่ะนะคะ คุณลุงนี่น่ารักนะคะ เพราะว่ามี่มีเบอร์เขามี่จะเช็คกับเขาตลอดเลยแล้วเขาก็จะรู้ว่าของเวลามาส่งเนี่ยเขาก็จะมาวางให้มี่บางครั้งจะเอาลงไปข้างล่างให้มี่ได้เลยนะคะ
Oui, demain encore euh, quatre boîtes. C'est bon, merci beaucoup, hein.
แล้วนะคะมี่ก็ดันได้ทำขนมชั้นทิ้งเอาไว้เนาะก็ไม่มีเวลามาทำคลิปตอนจบก็ให้มาดูนะคะว่ามี่ทำขนมอะไรไว้เนาะมี่ทำขนมชั้นนะเพราะว่ามี่ต้องการที่จะไป present ที่เพจของมี่เนาะมี่ก็ได้ทำแบบที่มันเป็นอ่าใส่พิมพ์ดอกไม้นะคะไว้อะนะคะแล้วก็มีใส่ถาดด้วยเนาะนี่มาดูนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วอันนี้คือทำใส่ถาดนะแล้วก็มาดูแบบทำใส่อะพิมพ์ดอกไม้กันบ้างเนาะอันนี้นะคะเป็นใบเตยเนาะกลิ่นนี่คือหอมมากๆเลยซึ่งมี่ตอนนี้ใช้พลังเยอะมากๆเลยมี่ก็จะกินขนมชั้นเนี่ยบ่อยมากๆเลยเนาะนี่ก็จะเป็นของหวานของมี่นะคะในช่วงที่มี่ทำงานเนาะมีอีกหนึ่งเมนูค่ะมี่ได้ทำห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนเอาไว้เนาะแต่ไม่มีเวลามาบอกสูตรเลยเนาะเอาเป็นว่าวันหน้าถ้ามี่มีโอกาสมีเวลามี่จะมาทำคลิปบอกให้อีกทีเนาะยังไงก็วันนี้ขอลาไปก่อนกับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ